ก๊าซเรือนกระจกถือว่าเป็นมลพิษทางอากาศที่เกิดจากกิจกรรมทางภาคธุรกิจ และกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากการใช้พลังงานที่เพิ่มมากขึ้น การเติบโตของภาคอุตสาหกรรม รวมถึงการขนส่ง บริษัท บี ที เอส Group Holdings จำกัดมหาชน คือตัวอย่างองค์กรที่มุ่งมั่น ลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยการสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอน จนสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จนมีปริมาณสุทธิเป็นศูนย์ เป็นบริษัทแรกในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ครับ
ทาง บี ที เอส Group ยังได้เข้าร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน ในการชดเชยคาร์บอนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการปล่อยได้ หรือที่เราเรียกว่า Carbon Offsetting โดยการซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชยปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมาจากกิจกรรมต่างๆ เพื่อทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากองค์กรนับได้เท่ากับศูนย์ หรือที่เรียกว่า Carbon Neutral
จากผลการดำเนินงานดังกล่าวทำให้ บี ที เอส Group นะครับได้รับการรับรองว่าเป็นบริษัทในกลุ่มขนส่งระบบราง แห่งแรกและแห่งเดียวที่มีปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์
นอกจากนี้ บี ที เอส Group ยังได้รับการจัดอันดับเป็นสมาชิกในกลุ่มดัชนีความยั่งยืนของดาวโจนส์หรือ ดี เจ เอส ไอ เป็นอันดับหนึ่งของโลกในหมวดอุตสาหกรรมคมนาคม และโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม รวมทั้งติดอันดับ Gold Class จากผลการจัดอันดับในรายงาน The Sustainability Yearbook สองพันยี่สิบเอ็ด โดย เอส แอนด์ พี Global และยังได้รับการประเมินด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดีในระดับ ห้า ดาว หรือดีเลิศต่อเนื่องเป็นปีที่ เก้า พร้อมด้วยรางวัลด้านสิ่งแวดล้อมสังคม และบรรษัทภิบาลอีกมากมาย คุณคีรี กาญจนพาส ประธานกรรมการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนได้กล่าวว่า
บี ที เอส Group เราดำเนินธุรกิจโดยยึดเรื่องความยั่งยืนควบคู่ไปกับการให้ความสำคัญในการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมโดยตลอด
จากวิสัยทัศน์ดังกล่าวนะครับสะท้อนให้เห็นถึงการดำเนินงานที่คำนึงต่อสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ ตอกย้ำมาตรฐานของ บี ที เอส Group ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีบนพื้นฐานของความยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ